สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามผม ปอดำรงนะครับผมนะ ในช่องทาง YouTube ก็ จับแพะชนแกะครับ อย่างที่เมื่อคืนนี้ผม เน้นให้ ใน YouTube ก็จะเน้นแค่อยู่ที่ สามชุดนี้นะครับผมนะ วันนี้มาหน่อยเดียวครับผม เสียดาย มาแค่หน่อยเดียวครับ สามเก้าแต่คือที่ผมลงให้นี่คือ ไม่ได้บอกว่าเก้าอยู่ตำแหน่งไหนตำแหน่งสิบหลักสิบหรือว่าตำแหน่งหลักหน่วยไม่ได้บอกนะครับผมนะ ก็มาอยู่ที่หน่อยเดียวครับผม รูดวิ่งก็เข้าหมดนั่นแหละครับผมวันนี้นะ ก็เก้าก็มาศูนย์ก็มาห้าก็มา เนี่ยผมบอกว่าเด่นห้า นะครับผมเด่นห้าก็มาครับเก้าก็มาครับศูนย์ก็มาครับ เนี่ย แต่เสียดายครับผมนะ ก็ ตัดให้สมาชิกอยู่ในกลุ่มครับผม เน้นห้า ดูสิครับ ห้าเจ็ดเนี่ยมันไม่มีในสูตรครับ สูตรหนึ่งมันห้าสี่ห้าหนึ่งห้าเก้าอีกสูตรหนึ่งก็ห้าสองห้าหกห้าสี่เหมือนกัน อ่ะถ้ามีห้าเจ็ดนี่สวยเลย แต่นี่มันห้าหก เด่นห้านะครับสำหรับเด่นห้ากันเก้าศูนย์ กันเก้าศูนย์ก็คือตัวนี้นะครับ เก้ากับศูนย์ตัวนี้ คือเลขกัน วิ่ง นะในกลุ่มก็ผมก็ลงในแชทอยู่ว่า รูดวิ่งก็เก้ากับศูนย์นะครับผมนะก็ถือว่าวันนี้ก็ เข้าที่สามเก้าเก้าสาม พิเศษปกติ วี ไอ พี ศูนย์สามศูนย์ห้าครับตัดให้สมาชิก ศูนย์สองมากันเยอะเหลือเกินนะครับศูนย์ ศูนย์สองแล้วก็สองศูนย์ วี ไอ พี ครับผม ก็ถือว่าเข้าน้อยเดียวครับวันนี้แต่ตัวรูดตัววิ่งก็ มาหมด นะครับผมนะมาหมดนะครับผมนะ แสดงความดีใจกับสมาชิก และวิธีการลงทุนผมจะแนะนำให้ท่านสมาชิกรู้ว่า วิธีการลงทุนนะครับผมนะ สมมุติว่าพิเศษพิเศษไม่มาปุ๊บ ท่านจัดเลยครับ สมมุติว่าท่านลงทุนไปสองร้อย ท่านก็ต้องลงทุนเพิ่มไปอีกสี่ร้อย นะครับผมนะ ยังไงก็ต้องมา แต่ไม่รู้ว่าจะ มาพิเศษปกติ วี ไอ พี ถ้าไม่มา ปกติพิเศษไม่มาปกติไม่มา อัดไป วี ไอ พี คืออัดเข้าไปนะครับผมนะ ภาษาพื้นๆก็คือว่าอัดอะไรครับผม อย่าไปซีเรียสครับ ไอ ดี ศูนย์ แปด สี่ หก หก สาม แปด เก้า สอง ห้า เบอร์โทรศัพท์เหมือนกันผมอดำรงลายเซ็น นะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่สิบ สิบ สิบสองนะครับผมนะพรุ่งนี้สิบสามนะ เอาเป็นตัวหนังสือ อีกแป๊บนึง นะ สิบสามพรุ่งนี้สิบสามทับสามหกสี่ จะใช้ ปากกาแดงนะครับผมนะปากกาแดงนะหมึกแดงทีนี้ เออแล้วมันชัดไหมมันไม่น่าจะไม่ชัดนะครับผมนะแป๊บนึงนะครับผม อ่ะลืมปรับ ความสว่าง ก็ได้แล้วครับผมนะ วันนี้ก็ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์พิเศษนะครับผมนะพิเศษนะเรียงตามลำดับเลยสี่ สาม เก้า เจ็ด ห้า สี่ สาม เก้า เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นี่แหละครับที่มันทำให้ เสียดาย ก็คือว่าเน้นไปให้สมาชิกศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ที่ศูนย์นะนะครับผมนะที่ศูนย์นะนะ เสียดายมากเลยครับ อ่าถ้ามีสองเติมมาหน่อยถ้ามีเลขสองในสูตรนะครับผมตัดตามสูตรนะครับไม่ได้แหกสูตรนะ สามหน่อย ก็ใครอยากเข้ามาช่วงนี้ก็ ยังเข้าได้อยู่นะครับผมนะ ยังมีมาเรื่อยๆอยู่ อ่ะเดี๋ยว ก็ให้ดูก่อนว่าเก้ามายังไง ตัวนี้นะครับผมนะเมื่อคืนนี้เก้ามายังไง ศูนย์มายังไงตัวนี้นะครับผมนะ ถ้าไม่มีในในสูตรนี่คือ จะไม่ตัดนะครับจะตัดตามสูตรนะครับผมนะ เก้าเหมือนกันครับผมเก้าก็จะตัดตามสูตรครับ ไม่ ไม่หนีสูตรครับผมนะ เราอย่าไปหนีสูตรมัน เพราะว่า สนใจครับ มันผ่านมาแล้ว แปดเจ็ด แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสองแปดสี่ แปดหกครับ เอ้ามันไม่ใช่สิครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับผมนะ แปดเจ็ดแปดเก้าแปดหนึ่ง แปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดเก้าแปดหนึ่ง แปดสองแปดสี่แปดหก เออถูกแล้วครับผมถูกแล้วนะครับผมนะ เก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด อืม ใช่ใช่ใช่นะครับผมนะใช่นะครับผมนะ ก็สามหน่วยนะครับผมนะผมอดำรงนะครับผมนะ สามหน่วย ก็ของพรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบสามนะครับผมนะของวันที่สิบสาม พรุ่งนี้เด่นตัวไหนนะครับผมผมเด่นให้นะครับผมนะ เด่นที่หกกับศูนย์ครับพรุ่งนี้ได้สองตัวเด่นที่หกศูนย์เดี๋ยวรูดลงมาหน่อย เด่นที่หกกับศูนย์นะครับผมนะพรุ่งนี้นะ เด่นที่หกกับศูนย์ไม่เกี่ยวกับชุดนี้นะครับผมไม่เกี่ยวกับชุดนี้นะ แต่ ที่หกกับศูนย์เด่นที่หกกับศูนย์แค่นั้นเอง ก็ฝากติดตามนะครับกด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ ไว้ ก็คือว่ากดชอบไม่ชอบนั่นแหละครับผมนะ เพื่อ กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนไว้จะจะมีคลิปอะไรมาผมก็จะลงให้สมาชิก ก็อยู่ในช่วงที่ จะทำผ้าป่าอยู่นะครับผมนะใครเข้ามาหรือว่าอะไรก็ คุยกันครับผมคุยกันทำบุญร่วมกันก็ สำหรับ ไอ ดี ไลน์ ก็นั่นแหละครับผมนะ ศูนย์ แปด สี่ หก หก สาม แปด เก้า สอง ห้า วันนี้ เสียดายมากเลยครับผมนะตัวรูดตัววิ่งเข้าหมด จับชุดเข้าแค่สามเก้าอย่างเดียวเอง นะครับผมนะ ผมจะตัดให้ สัก นิดๆหน่อยๆครับผม อ้าวไปไหนล่ะ ตัดให้สักนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ เอา มันไม่มีตัวตัดเลย อ่ะตัดให้สักนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยเพราะว่าผมก็ ไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าในลง YouTube เนี่ยผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าผมจะคิดยังไงอะไรยังไง ก็เอาเป็นว่า ถ้าท่านชอบแล้วกันนะครับผมนะถ้าท่านชอบท่านไม่ชอบท่านก็ ก็ไม่เป็นไร ท่านก็ดูเป็นแนวทางเพลินๆแค่นั้นเองนะครับผมนะ ดูแนวทางเป็นเพลินๆแค่นั้นเอง ท่านอย่าว่า นู้นว่านี้เลย ก็เราก็ลงให้ฟรีๆนะครับผมแต่ในกลุ่มเราก็ต้อง ทำบุญร่วมกันว่าเราจะ ทำยังไงแล้วจะส่ง เข้ากลุ่มยังไงก็ต้องไปคุยกันตรงนั้นครับผมนะ ทำบุญร่วมกันมันไม่ยากหรอกครับ ปกติเราไปวัดไปอะไรไปไหว้พระไหว้เจ้าเราก็ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนอยู่แล้ว อันนี้ก็สร้างพระประธานสร้างพระประธานตัวพระประธานเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับผมนะ แต่ทีนี้เหลือหลังคาหรือว่าบูรณะเออทำ อ่ะพูดยังไงล่ะก็คือ ทำโน่นทำนี่คือ คือว่ายังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นั่นแหละครับผม ฐานเถิดเราก็ยังไม่ได้วางปูพื้นกระเบื้องแล้วก็ยังไม่ทำโน่นทำนี่ อืมให้มันสวยงามนั่นแหละครับผมนะตัวพระก็หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ว่า จะมีกลุ่มเราหรือว่าเราหรือว่าผมก็มีชาวบ้านหรือว่าที่อื่น ท่านก็ยังทำบุญไปร่วมกันนั่นแหละครับผมเราก็ทำไปร่วมนี่แหละครับผมผมก็ทำไปร่วม ได้มากได้ มากได้น้อยก็แล้วแต่ ท่านสมาชิกนี่แหละครับผมนะ ผมก็บอกว่าถ้าหลังจากนี้ไปหลังสงกรานต์ไปนะครับผมนะ การทำบุญน่ะ ผมจะไม่เปิดรับแล้วนะครับผมนะ จะไม่เปิดรับการทำบุญ คือบางทีบางท่านท่านอาจจะแบบว่า ทำบุญจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเข้ากระเป๋าตัวเองหลังสงกรานต์ครับเข้ากระเป๋าผมแน่นอนผมบอกอย่างนี้นะครับผมนะ หลังสงกรานต์เข้ากระเป๋าผมแน่นอน แต่ช่วงนี้ท่านทำบุญมาท่านก็ได้บุญครับผม ท่านจะอุทิศส่วนกุศลให้ใครก็แล้วแต่ท่านครับ ทีแรกผมกะว่าจะพิมพ์ พิมพ์ซองพิมพ์อะไรผมไม่พิมพ์แล้วนะครับผมนะ เพราะว่าเราก็เศรษฐกิจก็โอเคอยู่ เศรษฐกิจก็โอเคอะไรอะไรจิปาถะหลายอย่างนะครับผมก็เลยไม่ ลง พิมพ์ซองให้บางทีก็เกรงใจท่านสมาชิกบ้าง เกรงใจท่านที่รู้จักกันบ้างก็ไม่อยากจะไปรบกวนนะครับผม ก็อาศัยที่เราเราท่านท่านนี่แหละครับก็ถูกรางวัลรางอะไรมั่งก็มาช่วยกันทำบุญ ก็แค่นั้นแหละครับผมท่านอย่ารอช้านะครับผมนะถ้าท่านฟังผมนะครับผมนะ หรือไม่ก็แล้วแต่ หลังจากนี้ไปผม อาจจะลง เป็นแนวทางอย่างอื่นที่ผมเกริ่นไว้ตั้งหลายคลิปเลยนะครับผมนะว่า ผมจะเป็นแนววิถีอีสาน ทำโน่นทำนี่เกี่ยวกับวิถีอีสานนะครับผมนะ ชาวบ้านชาวบ้านพื้นๆ จะไม่ลงแบบนี้ นะครับผมนะคือลงกับเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยไม่ค่อยมีคนดูครับผม นักเสี่ยงดวงเสี่ยงลงทุนอาจจะน้อยหน่อย ก็ หกกับศูนย์ตัวนี้นะครับผมนะหกกับศูนย์นะ เนี่ยหกกับศูนย์นี่ผมเด่นให้หกกับศูนย์พรุ่งนี้แต่ไม่เกี่ยวกับชุดนี้นะครับไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวคือเลขน่าจะมาคือเด่นหกกับศูนย์พรุ่งนี้แต่ไม่เกี่ยวกับชุดนี้ ผมตัดพอให้คร่าวๆคือให้ท่านไปดูเองว่าแปดหนึ่ง แปดหก เก้าหก แค่นี้เอง นะครับผมนะ แต่สำหรับตัวรูดตัววิ่งก็ นี่นะครับผมนะแปดแล้วก็เก้า นี่ เพราะว่ามันเด่นที่แปดเด่นที่เก้าก็สามนอยนะครับผมนะสำหรับสมาชิกในกลุ่มเดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงก็ขอแสดงความดีใจกับท่านสมาชิกในกลุ่มนะครับผมนะ วันนี้ก็ท่านเฮงอยู่ที่นอยเดียวครับนอยเดียว นอยเดียวจริงๆวันนี้นอยเดียวอยู่ที่สามเก้าครับผม เนี่ยสามเก้าตัวนี้ ไอ้ สองศูนย์ศูนย์สองนี่ก็เฉียดเฉียดครับไอ้สี่ศูนย์นี่ก็เฉียดครับผมนะศูนย์ห้าแล้วก็ให้ศูนย์สาม ศูนย์ห้า แล้วก็มาสี่ศูนย์ตัววิ่งตัวกลับเนี่ยผมไม่ได้ลงบอกตำแหน่งไว้นะครับผมนะ สมาชิกรู้ว่า เป็นแค่แนวทางของลับสมองของคนแก่ๆคนที่ชอบนอยแค่นั้นเอง เฮงๆครับสวัสดีครับ